สั่งหม้อหุงข้าวมานะคะ แล้วก็หม้อทอดนะคะ มาแกะดูก่อนว่า จะเป็นยังไงนะคะ จะดีเหมือนที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะคะ ถ้ามันไม่ดีนะคะเขาก็จะไม่รับคืนนะคะ ถ้าไม่ถ่าย วิดีโอไว้ให้ดูนะทางร้านเขาก็จะไม่รับคืนนะคะ แกะดูก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ ก็มี2ชิ้นนะคะ อันนั้นจะเป็นหม้อหุงข้าวนะ อันนี้เป็นหม้อ หม้อซึ้งหม้อซึ้ง แกะดูนะหม้อซึ้งนะคะหม้อไฟฟ้า เพราะบางทีแก๊สหมดมันฉุกเฉิน มันก็อาหารที่เราปรุงมันก็จะ ไม่ได้นะคะมันก็เลยต้องมีสำรองไว้นะคะ ก็จะเป็นกระทะนะคะกระทะไฟฟ้าเนาะ เป็นหม้อซึ้งในตัว มีฝาไหม ฮะ
มี
อ๋อฝาอยู่นั่นนี้ แล้วสายมันนะ โอเค อันนี้ก็คือกระทะนะคะกระทะ โอเคนะคะตามที่สั่งได้ตามที่สั่ง นี่ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวนะคะ หม้อหุงข้าวแล้วก็สั่งมาไว้สำรองนะคะ ของ นี่รีวิวหม้อหุงข้าวนะ เปิดยังไง โอเค แล้วก็มีซึ้ง มีสายครบ ไม่ใช่ของออโต้เนาะ เดี๋ยวข้างกล่องเป็นของออโต้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่า จะดีไหมนะคะเพราะว่าเขาโฆษณาว่าดีเนาะเราก็เลย สั่งมาไว้สำรองนะคะ ก็โอเคนะคะโอเคนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเสียบดูก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่า จะหุงออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ รีวิวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ